มีนองน้ําด้วยทุกท่านี่นายมีน้องน้าแฮะน้องขังกลมหุ่นอ่ะนะน้องตังกีน้อี่ะโอ้ยลาลิวะตินายเป็นน้องเงี้ยไหมตินเป็นน้องเงี้ยเป็นน้องน้องตังกีเนี่ยน้ำแกนค่ะน้ำแกนโอ้ยฮังลีจ้า สาวๆกำลังอาบน้ำอยู่ส,สืัอดีค่ะสวัค่ะซื้อน้องแซงหลูค่ะน้องแซงหลูค่ะยกก่อก็น้องจริงหลูค่ะน่องจิงหลูแซงหลูจิงหลูอ๋อต้องไงว่าน,นั้นได้ <c oughs> <c oughs> เขาแกลืมซื้อเวอรเนี่ยแซงหลูแล้วจะจิงหลูเนาะ เ <t ell an> มื่อไหร่เด้อที่ไอเมื่อไหร่เดือนห้าเหล่ตีในวันไรคะเนี่ยวันตองกี้คะ่ะวันตองกี้โอเคกลับเพราะฉะนั้นวันห่าเหล่ในวันตองกี้เนาะวันนี้นะคะน้องๆจะพาเราเที่ยวในหมู่บ้านตองกี้คะ่ะไอจริงลูอย่าไปไอมาเลย <t ell an> นี่อี่ภายในหมู่บ้านตองกี้นะคะคล้ายๆกับบ้านนานางทุกท่านนี่คือจะเป็นหมู่บ้านไทยใหญ่แล้วก็บ้านทรงไทยใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่บ้านสวยมากเฮิ่นเปิลลีฮักนาด้ค่ะลูกลี่หักลีฮักเนี่เฮิ่นด้งนในเหมือนไหนกูเฮ่นน่ะเหมือนเสซนไหนมดอ่ะเหมือนไหนมวดโอ้เฮ่นน้ำเด็ดเป็นเฮ่นสองทาบนอ่ะเนี่น้ำเต้าน้ำเต้ามีซ้ำเต้านี่นะคะน้ำเต้าจอยู่บนถนนเลยโอเคในบ้านเนี่มีเฮ่นคนหลายหลังเนาะ สามสิบสายในเดียวสามสายสามสิบสามสิบจำจำหน่ออโอเคมาเหลือเดือนห้ากว่าไรเนี่ยกะไรดังนำมาติดไรแหนดังนำค่ะโอเคเพราะฉะนั้นกัดซ้ำกันอืมโอเคจริงรูแลเสียงรูอยู่ในวันนี่ค่ะคจ้าค่ะ วันแน่นอนท่านสือไม่ได <more> so, like <player> okay. ้ไรล่ะมีด่างของพบ่นค่ะเฮ้ยนันนาเฮ้ยกำวันทำมันเหล่ป้าไหนป้าไหนเพื่อนจริงดูค่ะหนาไม่ได้ไรมีชิมอันเพทศตางแข็งให้เฮ้ยนันนาโอเคกำวันทำมันเหลน่ะเนี่ยมาเหลนแต่อันเท่ากันเหลนนำในวันน่ะเหล่นนำแนมเจ้ากับฮะปูฮาปลาฮานะกันเหลนตัวตีนำตีตาเปิ่อนอับน้ำตีไหนฮะจริงๆน้องๆจะพาเราไปเที่ยวตอนนี้คือไปเที่ยวที่ท่าน้ำนะคะนี่ก็จะเป็นภายในหมู่บ้าน สวยมากแล้วก็หมู่บ้านแบบว่าไทยใหญ่แท้ๆเลยที่นายองมีที่นเป็นใต้ละลายอ่ะเนาะเจ้ค่ะอ๋อสวยมากแสงโลพูดไทยได้ไหมได้ค่ะเออได้ค่ะจริงเหรอเฮ้ยเ <laughs> จอสาวพูดไทยได้เว้ยเจอกว่าไรแน่เจอกับอาบแนมเฮ้ยเจอสาวไปอาบน้ำเฮ้ยไป,ไปแบบนี้เลยนะคะทุกท่านเฮ้ยน่ารักมากกว่าถ้าเจอกันซ้ำน่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดี๋ยวเราจะไปดูสาวๆอาบน้ำกันเนี่ยล้อเล่นจริงๆไปดูที่ท่าน้ำนะคะโอเคเซียงลูพวดไทยได้ยังไงหลูอไปประเทศไทยมาค่ะอ๋อจริงเหรอไปกี่ปีไปประมาณปีกว่าค่ะปีกว่าโออยวูดไทยเก่งมากเลยทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกช็อกมากเลยนะเนี่ยไปประเทศไทยไปอยู่แถวไหน ไปอยู่แถวพระรามสองน่พระรามสอง<ช>ว้าว <c oughs> โอ้ยแล้วกลับมาทําไมกลับ <c oughs> มาทำงานช่วยพ่อแม่ที่บ้านอ๋อกลับมาทํางานช่วยพ่อแม่ที่บ้านโอ้ยเดียวโอ้ยไม่คิดว่าจะจะได้เจอกับคนที่พูดไทยได้นะ <c oughs> ดีใจมากเลยวันนี้เ <c oughs> ชื่ออะไรนะเชื่ออะไรนะชือน้องแสงลูน้องแสงลูโอเค <c oughs> แต่งงานไรืยัง ยังค่ะยังอันนี้คือล้อเล่นเนาะโอเคพาเราไปเที่ยวที่ท่าน้ํากันจริงๆมาอาบน้ําที่นี่ไหมไม่เคยไม่ค่อยมาค่ะไม่ค่อยมาส่วนมากจะอาบที่บ้านหรอใช่ค่ะว้าวเราชอบนองน้ําที่นี่มากเลยชอบมากชื่อหนองอะไรชื่อหนองอะไรน้ำแตนน้ำแตนอ่อที่ในซื้อว่าน้องน้ำแตนนะคะวันนี้นะคะเราจะ พาทุกท่านไปดูหนองน้ำแตนจะเป็นทางเข้าหมู่บ้านตองกีนะคะว้าวหังลิตเตอร์อ่ะได้อับอยู่เนื้ออยู่เนื้อในแห่อาบได้หานี่หนอฮะสองลึกค่ะอ๋อสาวสาว่าวงไหนเท่าไหร่ฮะเนี่ยนะ <c ười> <c ười> สาวสาว <c ười> เออเนาะสุดส็ดสุดสุดก้อนอาบก่าเสุดลงอาบเอ้ย奶奶ลงนั็วเร็วเขาก็เค่หันเลยเฮ้ยสาวๆจะลงอาบน้ำที่ท่านี้ดูที่น้ำที่นี่คือสะอาดแล้วก็สวยมากน้ำในหนองโอ้ั้งในเป็นเอียงล่ะเป็นเยียยาให้นั่นแค่ะอ๋อ เคยเคยเข้าไปอับข้างในไหมเคยค่ะจริงเหรอเฮ้ยว่ายน้าเต็นเปล่าว่ายน้ําเต็นด้วยอะ่ะ <c oughs> น่าจะเป็นอยู่นะ <c oughs> เพราะว่าใกล้ๆกล้หมู่บ้านคือจะมีหนองน้ําหนองน้ํานีน้นะคะือเรียกว่าหนองน้าแตนนะคะสวยมากตีในห้องวานองน้าแต้นนะคะจะเป็นตั้งเขาติวานตองกี้ผาเยติวานตองกี้ตองเวง้งอ่าทุ่งน้ำลันตองเว้งสีเปาะนะคะว่ะนี่นะคะ สวยมากชื่อหมู่บ้านก็ชื่อตองกีแต่ว่าตองกีคือไม่ใช่ตองกีทางลัชฉานภาคใต้นะคะจะเป็นตองกีในหมู่บ้านตองกีทางภาคเหนือค่ะใกล้ๆกับน้ำรันค่ะอยู่ทางตะวันตกของน้ำรันวันนี้มาแอบดูสาวๆอาบน้ำกัน <c oughs> อันนี้คือทางไปน้ำรันเนาะใช่ค <c oughs> ่ะอ๋อไม่เคยมานะเนี่ยน,นี่คือครั้งแรก <c oughs> ดีใจมากเลยที่ได้เจอกัน ช่วงนี้คือจะเป็นช่วงสี่โมงเย็นนะคะเพราะฉะนั้นตะวันใกล้ตกกําลังสวยเลยค่ะโมเดียวก็เป็นข้ายามสี่โมงไปนีคะกลางวันสำติโตก,ก็พ่องไปทางหลิงค่ะเสียงหลูไปประเทศไทยทํางานอะไรทำงานแม่บ้านทำงานแม่บ้านโอ้ยหนึ่งปีเนาะว้าวแต่ว่าไปแค่ปีเดียวพูดไทยได้เก่งมากเลย <laughs> น่ารักด้วย <laughs> จริงๆตอนนี้คือช่วงที่เรามาเที่ยวหมู่บ้านนะคะจะเป็นช่วงที่สาวๆอาบน้ํากําลังอายเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้คือรอสาวอาบน้ําอยู่เม่เรลือก็มาเลยวันตีวันพ้องตึกหญาเปินอาบน้ำค่ะเนะาะแมนพ้องเปิดตึกอาบน้ำเพราะฉะนั้นไปด้วยสาวๆอาบน้ำให้ก่อนถ้าอาบน้ําที่นี่นะคะจะแบ่งแยกก็คือผู้ชายจะอาบทางด้านโน้นส่วนผู้หญิงจะอาบตรงนี้นี่เขาลงแล้วนี่นะคะ ตั้งในก็อ,อบน้าในตั้งปุน้นทำเป็นตางนำก้นายตั้งนำซำเป็นตางนำฟูยิงค่ะเขามาดวยดังมันลึกด่งมันลึกฝังเออนี่นเนอาบน้ำ<อ>ไว้ไหนเนาะว้าวอ้อมปลึกก่นเนานะ<อ>ตั้งแต่งเป็นไส้ค่ะเป็นโอ่งเป็นไส้โอ้ยได้รีแค่อาบตังซูมาเลย <c oughs> นม่เลหมอรุยาเน่ <c oughs> จริงๆอาบน้ำกันแบบนี้นะคะนี่คือถ้าอาบน้ำธรรมชาติบ้านเราค่ะอ๋อนน่มีคนว่ายน้ำเป็นด้วยนี่ไงอ๋อมีคนหมอรุยน้หมดเลยก <c oughs> ัลุย่เสียงออกเ <c oughs> สียงลู่เนซอ <c oughs> โอ้ว้าว เออมังมังตีเนี่ยเตเป็นอูเงินเนาะเออเตียนเป็นไส้เนี่ยเตียนดิบเงยใก่อาบในแกนเนาะโอ้เาน้ำแต่ว่าเย็นมากนะคะทุกท่านน้ำกัดว่ากัดเนี่ยฮัลโหลให้ดีอาบเนยซื้อว่าเฮ้ซื้อว่าเฮ้ต้องเล่วครับต้องเล่วเนี่ยน่ะเนี่ยหน่ะขอมพวยค่ะหอมพวยขอนพ่วยขอนพ่วย เออเนาะตั้งเพื่อนาะืีวมาเห็นเลยไม่จริงไม่จริงไม่จริงเขาค่ายอ่ะใจเย่อเหมือนลิลีเนาะเหมือนถ้าอย่าเป็นต้นเขค่ายหวานเนาะก็เขาก็ว่าอันลึกจะมาโอเคปล่อยให้สาวๆอาบน้ำกันไปเราไปเที่ยวในหมู่บ้านกันต่อค่ะให้สาวๆอาบน้ำกันก่อนถ้าเดมเมอร์แลล่ในวันกัน ให้ทุกคนอาบน้ำกันก่อนเพราะว่าทุกคนจะเขินมากเลยเลเลกลับแล้ว <c oughs> มาอาบน้ำคะ่ะฮะเน่ <c oughs> เข้ามาอาบน้ำกันแบบนี้ <c oughs> <c oughs> ใกล้ๆเองจริงๆหนองน้ำานะคะจะหยุดติดกับหมู่บ้านเองหนองน้ำก็จำๆในวันแค่น่ะเพราะเขามาก็มาถึงในวันนะค่ะในทำเป็นเอนเยียงหล่ะเน่อันนี้จิเป็นย่องเต้เข้าวไมโอ้ห้องเห็นข้าวไมอ่ะโอ้ นี่จะเป็นโรงเรียนช่วงฤดูร้อนนะคะจะสอนภาษาไทยใหญ่คาทุกท่านว้าช่วงนี้ปิดเนอะ,ะอืมช่วงนี้ปิดอยู่ค่ะตรงนี้คือจะเป็นทุกคนจะผลัดกันมาเฝ้านะคะเฝ้าตอนกลางวันหรือกลางคืนกลางวันกลางคืนนะคอ๋อเฝ้าทั้งกลางวันกลางคืนทำไมถึงเฝ้าคือว่าถ้าหากคนแปลกหน้าเข้ามา<ช>จะได้รายงานคนในหมู่บ้านใช่ใชไหมอืม่ม อันนี้คือแบ่งกันเฝ้านะคะเราจะเห็นหมอน <c oughs> เห็นผ้าด้วยโอ้โอเคทางนี้มีแบบนี้ด้วยโอเคตอนนี้เราจะพาทุกท่านไปดูที่บ่อน้ํากันค่ะเ <c oughs> สียงหลือดยอนเท่ากันเลยตี <c oughs> หมอนนั่น้่มหมอนน,มอนํามเบน่น้่หมอนให้เปนมาตจก,กีนนะจงังหรออ๋อเป็นสภาวะาฮะคูเดฮาคูดเฮา <c oughs> คดลว่า <c oughs> อืคุณเถก็สภาวาตุ่นำใจเอเวซี่ไงล่ะสภรวะในวัไะนไะหนนี่ทุกท่านอ๋อนี่ไง <c oughs> อืมเรียบกัดเย็ยนลีนะนะ่ะเนาะว้าโอเคนี่คือสำหรับตักน้ำไปดื่มแล้วในหมู่บ้านมีบ่อมีนาะบีบ่อน้ำไหม, <c oughs> มตามบ้านเราเห็นเนาะ <c oughs> บางบางบ้านเขาก็มี มีเกือบทุกบ้านไหมไม่เกือบไม่เกือบทุกบ้าน<ช>อ๋อมีเป็นบางบ้าน<ช>ว้าวเ <c oughs> ขาขุดน้ําบาดาลไว้เนาะใช่ค่ะอ๋อโอเคไปในหมู่บ้านกันต่อเลยดีมากเลยวันนี้มาเจอแสียงหลูพุทธไทยได้โชคดีมากเลย <c oughs> <c oughs> ไม่งั้นคงจะไม่ได้คุยกับใคร จริงๆพี่เริ่มลืมภาษาไทยแล้วเพราะว่ามานานแล้วไงถ้าไม่พูดนานก็เริ่มลืมพูดในคลิปบางทีกลับไปฟังแล้วเฮ้ยทำพูดแบบนี้เหรออะไรประมาณนี้เพราะบางทีพูดไทยไม่ไม่ยันนี้ไม่ถูกวิธีต้องขออภัยด้วยนะคะโอเคค่ะทุกท่านนี้ก็จะเป็นภายในหมู่บ้าน ใกล้กับหมู่บ้านนะคะก็จะเป็นไร่ทั้งนั้นเลยนะคะทุกท่านจำๆในวันก็แต่เป็นไฮนะคะเฮนที่นี่ที่นี่ใช้ไฟฟ้าไหมหรือว่าโซลาเซลล,ซล์โซลาเซลล์ใช้โซลาเซลล์<อ>มีสัญญาณมือถือไหมมีค่ะมีโอเครือข่ายอะไรไอะไรคะเครือข่ายอะไรไะะแต่ลีน่ใหม่เตะ ใหม่แต้ค่ะหม่แต้อ่อได้เครือข่ายเดียวใช่ใชไหมใช่ค่ะอืมเฮ้ยไก่ไก่กำลังจะเข้านอน <c oughs> <c oughs> สวยเนาะ <c oughs> ว้าวแล้วก็ในหมู่บ้านกว้างมากน้องบอกว่ามีอยู่ประมาณ30สิบกว่าหลังคาเรือนนะคะสามสิบหลังคาเรือนเกือบเกือบสาสิบหลังคาเรือนตีในตีในวันต่อกี้ในก็เตมีอยู่มอก สามสิบหลังคาเฮิร์นเลยคะ่ะอืมเข้มหนะักสภาวะสภาวะวันเขาคะ่ะมาเหียงหนมาเฮ็ดอาติถ่ายแคยบหางปอยสองบซพําเตม,มาถ่ายแคยบหางนะคะวันนี้เรามาทําอะไรจริงๆแล้วเรามาทําที่ถ่ายรูปให้กับฝั่งเจ้าบ่าวนะคะแล้วก็พวกนี้จะมาถ่ายรูปี๋เวแล้วก็ถือโอกาสเที่ยวด้วยเลยคะ่ะยันนันแล ย้นขยามแหล่พองแห่ใครเหนือเพื่อนเนาะส่วนมากบ้านทางนี้ก็จะเป็นห้องครัวบนบ้านนะคะแล้วเย้าค่ะแสงลูจริงลูจริงลูอายมากเพราะฉะนั้นกลับไปแล้วเหลือแค่แสงลูอ๋อนี่ไงบ้านแสงลูเขาเหรอ บ้านจิงลูโอเคไปเราขึ้นไปบนบ้านจิงลูเขานางคีอายมากเลยเดี๋ยวเราจะไปขอดูบ้านจิงลูเขานะคะนี่เป็นบ้านสองชัน้นแต่ว่าข้างบนจะผสมกับไม้ใช้อิฐโอเคทุกท่านนี่คือบ้านสมัยใหม่อันนี้เป็นนี่เป็นเพื่อนจิงลูเขาเนอะ,อะ ข้างเดียวนะ้าเก๋จะไหนอะเดี๋ยาแต่งหนะ้าแต่งอะไรเขาก็จะแต่งข้างนอกแบบนี้เลยน่ารักมากเ <c oughs> นาะ <c oughs> อ๋อนี่บนบ้านนะคะก็มองเห็นเพื่อนบ้านอะไรแบบนี้ด้วยน่ารักมากค่ะวันเพือนกอเตงมงหันยิ้มห้อมจะไหนคะ่ะ <c oughs> แล้วก็ <c oughs> มีห้องครัวบนบ้านแบบนี้ค่ะ พอออกมาด้านนอกนะคะก็จะจริงหรือมาห้อกาะจ้ากัจกนร <laughs> จริงหรือจะแต่งหน้าเพราะว่าน้องต้องเฝ้าตรงที่รับแขกนะคะเพราะฉะนั้นแสงหลูจะเป็นคนพาเราเที่ยว <laughs> ไปดูบ้านแสงหลูครับ <laughs> <laughs> จริงๆก็ถือโอกาสเที่ยวในหมู่บ้านด้วย เพราะว่าอยากเห็นทั้งหมดในหมู่บ้านเลยเออกูคนมีน้ำหมอ้อห้องสายองเั้นเนาะเออสาวๆด้านไหนคีอาคีไอ,อในว่างบนกว้างๆเนาะว้าวฮัลโหลในลานในลานบ้านนะคะกว้างมากทุกท่าน,นอันนี้ห้องครัวไม่อยู่บนบ้านแต่ว่าห้องครัวจะอยู่ด้านล่างแทน สวยมากสวยงามจริงๆโอเคไปกันอ,อันนี้ก็จะเป็นเข่งสวานที่ทำบนในหมู่บ้านนะคะตรงนี้แล้วนี่แต่ละบ้านก็จะเป็นแบบนี้เลยในวันก่อจะเป็นเส้นไหนเฮ้ยเนาะเฮ้ยเป็นเล่าๆเนาะมีกี่ใกวัดดีฮัางดีแล้วเว้น่าน,น้นาน,น,นี่ภายในบ้านแบบว่ากว้างมาก ฮ้สวยจริงๆในหมู่บ้านทำอาชีพอะไรแสงหลอทำทำไรทำสวนทำไรทำสวนว้าวสวนมากคือปลูกอะไรเอ่ยข้าวกบข้าวโพดใช่ข้าวโพดแล้วก็ถั่วลิสงใช่ใช่ไหมข้าวด้วยไหมใช่ค่ะอืมดีมากเลยปลูกหลายอย่าง ที่นี่นะคะส่วนมากจะปลูกข้าวโพดข้าวแล้วก็ถั่วลิสงนะคะปลูกหลายๆอย่างเลยแล้วก็เราเห็นงาดําด้วยนะที่ไนคะนอเตผูกโถแห่เข้าแห่ย่อกอข่ากาบแห้งาลหาหวานซะไหนคะโอเคกอาด,ด้วยซ้มกันอืมเนีเ่เพื่อนเจเน,นก็มีอยู่นะ,อะนนนโอ้จเจเน่เขาเก๊ก <laughs> <laughs> เราชอบมาก ภายในหมู่บ้านแบบร่มเรือนมากเลยสายยาลีนาในวันนะี <c> ้ <oughs> นี่จะเป็นป้านเหรอคะเฮ้ยโอเตยกอะไรพาเพย์นะี่มันใชค่ะฮะเต้เหมือนกันเหรออะไรลึกอะไรล,ลึกไหวมาดังในฟังเล,งลึกฮะเหมือนกันแค่ละ <c oughs> อ้ยเตยกลไยเตยกลไยเตยกลไยป้อยค่ะเตยกลายป้อยอ๋อเขาเยาะเป็น,นสุเป็นพาเพย์วานนะี่ อ๋อน่า <Auf> ร <los harma> ักมากสาววที like ่น <these idity styles> ี่น <aries> ี right ่บ <n> <cido> ้านแสงหรูใช่ไหมแสงหรูโอ้ยบ้านน่ารักอยู่นะใครบอกว่าไม่น่ารักโอ้ยไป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 เที่ยวแป๊บนึงเนี่ยเจ้าของไม่เชิญแต่ว่าเราขอเข้าเองนะนี่ภายในบ้านนะคะก็จะปลูกผักอะไรแบบนี้ด้วยในในเฮือนหวานเจ้านในว่งหวานเจ้านี่้ปลูกผักหวาสังหวันเจ้นค่ะมีน้ำหมอให้นะ อืมย่านนั้นแหลมะมพราแกอะไกับอาบตีตานะอเ,เออี <c oughs> นก็นเตเป็นในเฮิร์นอ๋อค่ะนเฮินนี่น้องสาวใช่ไหมใช่ค่ะหัวมีพี่น้องกี่คนสองคนค่ะสองคนเองเหรอใช่ค่ะอ๋อมีหน้าถึงต้องกลับมาช่วยที่บ้านเนะาะค่ะอ,อยากกลับไปประเทศไทยอีกไหมอยากค่ะอยากประเทศไทยสนุกเนาะ สนุกมากโอ้น้องบอกว่าประเทศไทยสนุกถ้าไม่ติดที่ต้องมาช่วยงานพ่อแม่นี่คือน้องจะยังไม่กราบนะคะ๋อนี่คือห้องครัวแล้วภายในห้องครัวคืออะไรจะเป็นที่ไว้ของโอ้ที่เก็บของเช่นข้าวอะไรแบบนี้ใช่ไหมใช่อืมชอบมากเลยแล้วก็ในบ้านแต่ว่ากว้างมากแล้วก็ผักเยอะมากทุกท่านโอ้ดีเนาะ นี่นี่เป็นเพื่อนแสงหลวเขาในขวานน่ะเข้มนะได้รูปหมักหมบหมักหมบฮะเป็นฮะนี่เอาไวปให้ยังฮู้ทุกคนอ่ะเอาไว้เห้หมักยิมไผ่หมักยิมไผ่ที่นายกินข้าวเสาว่าข้าวเหนียวข้าวเหนียวค่ะเออที่นายกินข้าวเหนียวโอ้น้องบอกว่าที่นี่จะทานข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวทุกบ้านไหม ทุกบ้านค่ะว้าอยากจะมาอยู่ทางนี้เลยได้ไหมโอเคนี่คือบ้านน้องเขาน่ารักมากขอบคุณที่ชวนมาเที่ยวบ้านน้องเขาไม่ชวนหรอกแต่ว่าเราขอมาเองโอเคแล้วแล้วที่บ้านมีใครบ้างมีพ่อแม่มีพ่อมีแม่อ๋อแล้วก็น้องสาวแค่นี้เองเนาะอืม โอเคไปทางนี้อ๋อทางนี้ก็ไปได้ใช่ไหมโอเคกลับไปที่เดิมเมื่อขึ้นตีเก่าในวันนั้นเอ้ฮังเลนน่ะเออเนาะเกียดติวันในแกเ่าะใครมาอยู่ไหลฮะเนี่ยแซวน้องเราบอกว่าชอบที่หมู่บ้านนี้มากเลยดูข้างๆจะเป็นผักกาดด้วยมีคนปลูกใช่ไหมไม่มีโวควายมากินเหรอ ไม่มีโอ้เพราะอย่างนี้เขาก็เลยปลูกผักตามข้างนอกรั้วแบบนี้เลยเนาะใช่ค่ะโอ้โอเคไ <laughs> งาสาวๆจะไปอันนี้ไงจะไปที่งานแต่งไง๋ <laughs> อที่นี่สาวเยอะไหมที่นี่เยอะค่ะเยอะไหมหนุ่มๆลายเยอะไหมไม่ค่อยเยอะ <laughs> หนุ่มๆไม่ค่อยเยอะโอเคนี่เฮ้ <laughs> hey, สังค่ะ ยังก้นเขินมากเลยอ่ะเดินทางนี้ดีเนาะโอเคกลับไปที่เดิมหมู่บ้านโอ้มีผักกาดข้างทางโอ้ยเนาะโอทางนี้ไม่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเหรอไม่ค่ะเพราะอย่างงี้เขาก็เลยปลูกผักตามริมทางริมถนนทางเข้าทางออกแบบนี้ทุกท่านโอ้โห ยำหันดินเลยเฮปอกเนี่ยเดี๋ยวยำพันดินในวะได้เลื่อยเขาผูกพักกาดว่ะซังว่ะจะาไดนเขาผูกจ้ำกลางตั้งไงค่ะเนาะอ๋อล้วยำหันดินเลยเฮปอกช่้านะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะคะแบบนี้ที่แรกแล้วก็หมู่บ้านแรกเลยแล้วก็สวยมากผักแต่ว่าทางทางแบบโอ้โหใครมาเอากินก็ได้อย่างนี้เหรอใช่ค่ะดีเนาะโอ้ ใครมาเอาเก็นกะไรในวันนี้ก็ลืมบอกผักกาดเปืเพนาะแซมลงกันนี่ดอกผักกาดนะคะสวยมากทุกท่านนี่โอเค,อเควันนี้ขอบคุณแสงหลูมากๆเลยที่พาเราเที่ยวในหมู่บ้านตองจีถ้าไปน้ำรันไปเที่ยวเรานะค่ะ <laughs> เดี๋ยวเขาหน้ามาเที่ยวอีกได้ค่ะโอเคเมื่อไงก็ยิน้มใหญ่ๆนำนำถึงแสงหลูที่วันเข้ามาแล่ในวันตองจีไหนคะ่ะ 美声卡。<laughs> <laughs>